สวัสดีครับ สวัสดี FC สมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับพามาดูรถเก๋งราคาประหยัดอีกหนึ่งคันนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ออกรถ0บาทเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเจ้านิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับเป็นรถปี 15จดปี 16 นะครับเป็นตัว e SPORTECH นะครับเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัดนะครับผมแนะนำคันนี้เลยดีกว่านะครับเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าสภาพโดยรวมนะครับคันนี้เป็นตัวไม่ได้เชงนะครับลูกค้า โดยรวมนะครับก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับเป็นรถสีดำนะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัวหน้าไม่ได้เชงแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้มีชุดแต่งให้รอบคันนะครับไฟ daylight มีติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไฟหน้า เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ก็มองดูนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับลูกค้าขี่ไปไหนมาไหนผมบอกเลยว่าสวยเตะตาแน่นอนนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับแล้วก็ภายในนะครับผมกว้างขวางมากๆเลยนะครับสามารถบรรทุกคนได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับใส่ของสัมภาระได้ก็เก็บของได้เยอะนะครับคันนี้มาเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆตัวรถกันดีกว่านะครับคันนี้นะครับมาด้วยล้อแม็กอัลลอยนะครับลูกค้าขอบ 15เป็นสีดำนะครับลูกค้านี่ล้อแม็กเป็นสีดำนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตติดตั้งให้แล้วรอบคันนะครับลูกค้า คันนี้นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้ e SPORTECH นะครับราคาอยู่เพียงแค่ 239,000 บาทนะครับลูกค้าสภาพโดยรวมนะครับผมบอกเลยว่าซื้อไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอน 100% นะครับก็อัตราที่เขาเคลมไว้นะครับก็ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับลูกค้าคันนี้สามารถเติม E20 เติมแก๊ส 9195 ได้หมดนะครับลูกค้าคันนี้เดิมโรงงานทุกจุดมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายของเรานะครับนี่โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับผม electric CVT นะครับลูกค้าก็จะเป็นเกียร์ระบบ CVT นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าคันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็เติมน้ำมันขี่หล่อๆได้เลยนะครับคันนี้ ราคา 239,000 บาทผ่อน 4,500 บาทตลอดอายุสัญญาผมบอกไว้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนไปเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นภายในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปครับผมมาต่อกันที่ภายในกันดีกว่านะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ e SPORTECH นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพโดยรวมนะครับผมความสะอาดนะครับคันนี้ผมให้ 10 ดาวเลยนะครับลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับลูกค้าก็สะดวกสบายนะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับผมที่กำลังมองหารถไว้รับลูกไว้ขี่ไปทำงานไปอะไรอย่างนี้ครับผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 82,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับลูกค้าผ่อน 4,500 บาทเกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะครับคันนี้นะครับผมก็จะมีช่อง นี่เสียบ USB นะครับผมเสียบสายAUX นะครับลูกค้านี่ตัวนี้ก็มีให้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่ กล่องเสียบเก็บสัมภาระนะครับ อย่างนี้พวกนี้นะครับก็ ยังแบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ พวงมาลัย power นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็พรมปูเท้าก็ติดตั้งมาจากโรงงาน ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้ คุ้มแน่นอนนะครับ ลูกค้าสภาพสวยงามเครื่องนิ่มๆไม่สั่นเลยนะครับ ลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับ ไปครับผม มาต่อที่เครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับผมนี่สภาพเครื่องยนต์นะครับ ก็สวยสดงดงามนะครับ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับลูกค้า เป็นเครื่อง 3 สูบนะครับน้ำมันล้วนๆเลยนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดัดแปลงสภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับ หน้าเดิมๆคันเดิมๆไม่เคยเกิดการอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน 100% นะครับรับประกันการันตีให้ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม มาแน่นอน 100% นะครับสภาพก็เท่าที่เห็นนะครับ ลูกค้าก็สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถของเรานะครับมีการ service 247 จุดให้ทุกคันนะครับ ลูกค้านี่อุปกรณ์อะไรที่มันเสื่อมสภาพอย่างนี้นะครับ ผมตามอายุการใช้งานผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ก็เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างทุกชิ้นทุกส่วนนะครับ ลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสมยงคาร์เซ็นเตอร์การันตีรถให้ทุกคันนะครับ รับประกันเลยนะครับว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ จะได้รถที่สภาพพร้อมใช้งาน ไม่มีชนหนักเนี่ย ไม่มีชนหนักมาแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถทุกคันตรวจโอนขนส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้าที่จะซื้อเงินสดเงินผ่อนอย่างนี้นะครับ ผมก็มีเล่มให้พร้อมโอนเลยนะครับ ลูกค้ามา สรุปย่อๆเลยนะครับสำหรับเจ้า นิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ รถปี 15 จดปี 16 เป็นตัว E SPORTECH นะครับ ลูกค้าเป็นโฉมเมนเชงนะครับ ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆแบบนี้แนะนำเลยนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ใครสนใจก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0984696699 นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ สาขาโนนหนองทองนะครับ โทรเข้ามาหาเซลล์ตุ้ยได้เลยนะครับ ยินดีรับสายตลอด 25 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ